สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชม เรามาพบกันนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นนะคะสำหรับการคำนวณเลขเด่นในคลิปนี้ขอแนะนำการคำนวณสูตรหลักหน่วยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งในงวดวันที่1ธันวาคมพ.ศ. 2563 นี้นะคะ สำหรับสูตรคำนวณในวันนี้ขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางสูตรคำนวณหลักหน่วยบนของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณหลักหน่วยบนนี้ทางเราเคยจับชุด2ตัวบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบแล้วในงวดวันที่16นี้นะคะแต่การจับชุดของเรานะคะเข้าตัวกลับนะคะท่านผู้ชมตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะ จ้ะนี่สำหรับสูตรคำนวณนี้นะคะ เข้าแต่ สำหรับการจับชุด2ตัวบนนะคะก็เข้าแต่ในตำแหน่งของหลักหน่วยบนสำหรับหลัก10บนก็ผิดพลาดไปนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นสำหรับตำแหน่งหลักหน่วยบนในสูตรคำนวณนี้ทางเราจะนำมาคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะเพื่อเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรนะคะเอาหลัก10ครั้งที่2 4ครั้งนะคะท่านผู้ชมบวก1บวก4นะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ เรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะ หลัก10ครั้งที่2 4ครั้งนะคะ3คูณ4 12 12ได้เลขเด่น2นะคะ2บวก1นะคะได้3 3บวก4นะคะได้7สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก083สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข2เลข3และเลข7ผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบน083เพราะฉะนั้นสำหรับหลักหน่วยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะ เลข3ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตร3ตัวบนนะคะออก083เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลัก10ครั้งที่2 4ครั้ง4คูณ2ได้8ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก1นะคะได้9 9บวก4นะคะได้13ได้เลขเด่น3นะคะ สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก893สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8เลข9และเลข3ผลออก3ตัวบน893เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณหลักหน่วยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะ เลข3ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก893นะคะ เลขเด่นการคำนวณหลักหน่วยบนนี้นะคะสำหรับวิ่งบนนะคะเข้าตรงเลยเข้าตัวตรงเลยนะคะท่านผู้ชม8 9และ3นะคะ3ตัวบน8 9 3เข้าตัวตรงเลยสวยงามมากนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นในงวดถัดมาหลัก10ครั้งที่2 4ครั้งนะคะ9คูณ4 36 36ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก1นะคะได้7 7บวก4นะคะได้11ได้เลข1สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก051สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข6เลข7และเลข1ผลออก3ตัวบน051เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข1นะคะ เลข1ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตร3ตัวบนนะคะออก051สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลัก10ครั้งที่2 4ครั้ง6คูณ4 24นะคะ6คูณ4 24นะคะได้เลขเด่น4นะคะ4บวก1นะคะได้5 5บวก4นะคะได้9สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก404สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข4เลข5และเลข9ผลออก3ตัวบน404เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะ เลข4ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตร3ตัวบนนะคะออก404เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลัก10ครั้งที่2 4ครั้ง9คูณ4 36 36ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก1นะคะได้7 7บวก4นะคะได้11ได้เลข1สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก661สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข6เลข7และเลข1ผลออก3ตัวบน661เพราะฉะนั้นสำหรับหลักหน่วยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข1นะคะ เลข1ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก661จากสำหรับตัวเลขเด่น1หลักหน่วยบนในงวดนี้นะคะคืองวดวันที่16พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมหลักหน่วยบนเข้าตัวเลขเด่นเลข1นะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่1ธันวาคมพศ2563นะคะสำหรับการคำนวณเลขเด่นในวันนี้ทางเราขอแนะนำสูตรคำนวณหลักหน่วยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลัก10ครั้งที่2 4ครั้งนะคะ4คูณ4 16นะคะ16ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก1นะคะได้7 7บวก4นะคะได้11ได้เลขเด่น1นะคะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดวันที่1ธันวาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วนะคะเลข6เลข7และเลข1นะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดวันที่1ธันวาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข6เลข7และเลข1นะคะท่านผู้ชมยังไงก็สำหรับ3ตัวเลขเด่นนี้ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนนะคะ แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ